สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือนตุลานะครับ เป็นวันที่โกเคสึเข้ามาแล้วนี่ไหนดูซิ นี่นะฮะยืนเท่ๆเลยฮะกอดอกนะฮะ Complete Extreme Goketsu Challenge นะครับผมตัวนี้ซึ่งมันก็มีเด็กมาขิงผมตั้งแต่เช้าเลยนะแบบโอ้โห ตื่นมาปุ๊บกับข้อความที่บอกว่าแม่งสุ่ม 80 ใบได้อ่ะพี่ โอ้โห
90 ใบไว้บักหาอันนี่
ขิงจัดนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มโกเคสึนะครับ เตรียมตั๋วไว้กี่ใบเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนผมเตรียมตั๋วไว้ 385 ใบนะ เดี๋ยวก็จะวางแผนไปเอาตัวแฟลชประกายแสงอาวุธ เดี๋ยวก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาให้โกเกสึดีไหมนะครับ ตอนนี้เอาตั๋วอาวุธมา 157 ใบนะคือสายฟรีนะ อันนี้สายฟรี ย้ำยังรักษาสถิติสายฟรีอยู่ เผื่อจานเจมเข้ามาดู เฮ้ย มันแอบเติมเปล่าวะเนี่ย ยังฟรีอยู่ครับจาน ยังฟรีอยู่นะจานเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะตัวละครผม ไม่มีร่างหนึ่ง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมือนตอนกาโร่เด๊ะๆนะฮะ ก็ภาวนานะครับ ไม่อยากให้น้อยหน้าไอเด็กมันนะครับ มันก็ไม่มีร่างหนึ่งเหมือนกัน โอ้โห ขิงกันเพียบเลยฮะในกลุ่มอะเดี๋ยวไม่รอช้านะไปประเดิมกันที่ 10 ใบแรกนะ อันนี้ผมอ่านในคอมนะมันไม่สามารถกด skip ได้เหมือนในตัวโทรศัพท์แบบไปๆฮึบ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 มาดิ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 อื้อหือ โอ้โห มา10ใบแรกก็เกลือเลยนะ มาทำเพื่อครับ10ใบต่อไปนะครับ10ใบต่อไป10ใบต่อไปนี่ น่าจะมาแล้วแหละ มาแล้วแหละ สักร่างหนึ่งก็ดีไป เฮ้ยยังนี่ มันมาราชาใต้ดินอย่างหวังว่า SSR ตัวแรกคงจะไม่ใช่ ราชาใต้ดินนะ มันไม่ใช่ราชาใต้ดินสิตัวเมื่อกี้เขาเรียกอะไรวะ เออช่างแม่งมันเถอะ <laughs> 3ใบผ่านไปแล้วยัง SR รัวๆโอ้ย อีก5ครั้งนะครับ <laughs> มันก็จะเกินไปแล้วนะครับ ครั้งที่4ครับผมครั้งที่4มาดิมาดิโอ้โหก็ยังเป็นตัว SR อยู่ดีครับผมครั้งที่4ครั้งที่5ครับผม ครั้งที่5ครั้งที่5หวังว่าจะไม่โดนการันตีนะ ครั้งที่5นะครับครั้งที่5ท่องไว้ในใจครับครั้งที่5เฮ้ย เฮ้ยเสียววับเลยนะฮะครั้งที่5ครั้งที่5ผ่านไปนะครับ ครั้งที่5ผ่านไปเอ๊ะ ครั้งที่5ผ่านไป ครั้งที่5ผ่านไปนะครับผมมาดูไอ้นี่เฉยๆผมมาดูหิน monster นะครับผมมีตั้ง7หินนะครับเพราะแสดงว่าผมต้องหาแค่ร่างหนึ่งลูกแก้วก็พอนะครับ ครั้งที่6นะครับครั้งที่6ครั้งที่6ครับผม จังหวะนี้ครับมีแต่ก้นนะมีแต่ก้นดูให้ดูแต่ก้นไซตามะนะ อะไรครับนี่อีก2ครั้งก็จะเลยมันแล้วครั้งที่7โอ้โห วันนี้ดวงไม่มาเลยวะ สงสัยตื่นเช้าไปหรือเปล่าเนี่ย10 นาฬิกาไม่น่าเช้านะเฮ้ยเอ้ยลูกแก้วมาว่ะลูกแก้วมาว่ะลูกแก้ว
เสียงตุ๊ดแตกแล้วมั้งมึงอะ
ร่างหนึ่งร่างหนึ่งร่างหนึ่งเลยอยู่ไหนเอ่ยร่างหนึ่งเลย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ70ใบว่ะ70ใบหรือกี่ใบวะเดี๋ยวผมไปดูก่อน พอดีสับสนนิดหน่อย เอ๊70ใบครับ70ใบ70ใบได้ลูกแก้วนะครับเหลือร่างหนึ่งครับผม ถ้าผมไม่ได้ร่างหนึ่งผมบอกเลยว่าโกเคสึกู part 2แน่นอนเพราะว่าผมต้องรอไปสุ่ม return นะฮะผมคงไม่มั่วสุ่มเลย180ใบแน่นอนครั้งที่8สาธุร่างหนึ่งมาเถิดร่างหนึ่งครั้งที่8ร่างหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย จบแล้ว ครั้งที่9จบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ย ครั้งที่9ครั้งที่9ฮึบเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ปะใช่ปะใช่ปะ I did come here today to kill everyone ชัดเจนครับผมโกเคสึ90ใบ คนมันดวงดีอะน้องๆนี่เอาว่ะเอาว่ะ90ใบเบาๆครับ90ใบเบาๆอ๋อ นี่อย่างนี้ตั๋วผมก็เหลือพอแฟตดีเหลือพอแฟตเหลือพอไอราชาซีฟู้ดแล้วก็ตัวคอมใหม่นะฮะคิดว่าจะข้ามเกียร์โลนะผมต้องเอาแฟตนะเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนว่าเดือนนี้ผมยังไม่ซื้อตั๋วสักใบนะเดือนนี้ผมยังไม่ซื้อตั๋วสักใบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูน้องโกเคสึของเราใน ราคา90ใบนะฮะในราคา90ใบ ราคา90ใบนะเดี๋ยวผมรับอะไรได้บ้างวะเนี่ยรับไอตัวนี้โอ้ผมได้หินมาด้วยผมได้หิน มันมาด้วย ได้หินมันมาด้วยนะครับผม อัปเกรดแผ่นไปดูอะไรสักอย่าง มันมีกิจกรรมเข้าใหม่เยอะแยะเลยอย่างเช่นไอ Hyper Concert เนี่ยน่าจะตัวเดิมมั้ง เดี๋ยวเราจะไปปลุกตื่นน้องโกเคสึของเราเพื่อมายืนทีมหลักอย่าง กอเก๋ๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไปอัพ2ดาวให้มันนี่ดูดิผมเตรียมตามาเยอะ กด figure ผมกด figure ร่างหนึ่งก็น่าเล่นนะเอาไปยืนทีมรองคือโอเคเลยนะครับเดี๋ยว character นะครับผมปลดไปนะครับหิน8ดู8อันนะครับผมไม่อั้นนะครับอันที่2ปลดไปครับผม อันที่3ครับปลดไปบึ้มบึ้มนะอันที่4ครับบึ้มบึ้มคือลืมไปเลยนะบึ้มนะครับผม สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดนะครับเรามาปลุกตื่นกาโร่ครับ3 2 1กาโร่เหี้ยแหละโกที่สึ3 2 1ไป เชดหล่อจัดเลยนะครับโกเคสึส้นตีนพิทักษ์โลกนะครับอย่างนี้ต้องแชร์ แชร์ไม่ได้แชร์เฟซพีซ install Facebook นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็เราต้องยัดโกเคสึเข้าทีมก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหล line up นะฮะนี่คือทีมรองนะ <laughs> ทีมรองนะครับทีมรองพลัง9ล้านนะจ๊ะ เอ้าโกเคสึหายมันไม่ได้อยู่ท้ายสุดเหรอ นี่อันนี้มันร่างหนึ่งเว้ยมันเหมือนกันอะร่างหนึ่งกับร่างสองนี่โอ้โหตาแดงๆฮะ แทนตัวตึงอย่างงูเมงนะฮะ นี่ โอ้โห เดี๋ยว คลิปปั้นเดี๋ยวผมคงต้องอัพอีกรอบนึงนะฮะคลิปนี้เอาเป็นคลิปสุ่มก็พอนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินมันจะน่าเบื่อเดี๋ยวเอาไปอีกรอบนึงแล้วกันคลิปสุ่มเอ้ยคลิปปั้นสิ สำหรับวันนี้ครับก็90ใบฮะน้องๆนะก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักศึกษาตัวน้อยๆคนนี้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย